สวัสดีครับ มาพบกับเชฟขวดหัวครัวแล้วนะครับ วันนี้เตรียมวัตถุดิบไว้เลยเรียบร้อยแล้วครับ วันนี้จะทำ แหนมซี่โครงอ่อนหมูต้มกะทินะครับ นี่น้ำกะทิผมก็ใช้กะทิ ขวดเล็กนะครับ เตรียมไว้นะครับ เครื่องปรุงก็จะมี หอมอ่อน ให้หอมแดง แล้วก็พริกอ่อน ตะไคร้ซอยใบมะกรูด แล้วก็ข่าอ่อนซอย เทใส่ลงไปในหม้อน้ำกะทิเลยครับ แล้วเดี๋ยวเราจะนำไปตั้งไฟครับ รสชาติมันก็จะออกเปรี้ยวๆเค็มๆนะครับ นี่ครับ แล้วก็ ใส่เกลือลงไปหน่อยๆเสร็จแล้วก็ ตักแหนมใส่ลงไปเลยครับไม่ต้องรอน้ำเดือดครับใส่พร้อมกันทีเดียวไปเลยครับ เดี๋ยวตัก ครับ ใส่ครับ ไม่ทราบว่าบางท่านเคยทานกันบ้างหรือเปล่าครับ มันจะเป็น ใช้เนื้อยัดส้มก็ได้นะครับใช้แหนมก็ได้นะครับปลาส้มก็ได้นะครับ ดูครับพอปริมาณพอดีแล้ว เหลือไว้ทอดหน่อยนึงครับ โอเคครับ เราจะนำไปตั้งไฟกันนะครับ เริ่ม โอ้ ลืมเปิดไฟ ชุบ เปิดแก๊สสักครู่ครับ นะครับ แล้วก็ตั้ง ไฟทิ้งไว้จนรอน้ำเดือดนะครับเดี๋ยวเรามารับชมกันนะครับ ชักเริ่มเดือดแล้วครับสีสันน่ารับประทานมากเลยครับ เดี๋ยวเราจะมาปรุงกันไปแบบคร่าวๆกันนะครับขั้นแรกเรา มันจะมีความเปรี้ยวของ รสชาติของแหนมอยู่แล้วนะครับ เราก็เติมเกลือไปเล็กน้อยแล้วที่แรกเราก็ทีนี้ผมจะใส่ ทรายเพิ่มไปอีกหน่อยครับ ก็เรียกง่ายๆก็ผงรสดีนะครับแต่ผมมันเหมือนทรายครับ แล้วก็น้ำตาลไปนิด เพราะมันจะรสชาติเขาจะเปรี้ยว เค็มหวานอะไรอย่างเงี้ยครับกลมกล่อมกำลังดีครับ นี่เดือดแล้วครับ แค่นี้ก็สุกแล้วแค่มันเปรี้ยวๆ เค็มๆหวานๆก็อร่อยแล้วครับกินกับพริกอ่อนอร่อยเลยครับ ขยำข้าวร้อนๆครับกินเล่นกับน้ำมะตูมก็ได้นะครับ นี่ครับ คนสักครู่ครับครัวพุ่งครับเดี๋ยวเบาไฟสักแป๊บครับ นี่เราก็เบาไฟไว้เพื่อ ให้แหนมมันสุกนุ่มๆหน่อยนะครับเดี๋ยวเราก็จะตักมารับประทานกันนะครับ พริกขี้หนูอ่อนๆโรยหน้าหน่อยโอ้โหอร่อยเลยครับ เป็นอันว่าใช้ได้นะครับ น่ารับประทานมากกลิ่นหอมมากเลยครับ นี่นะครับ ขอบคุณสำหรับการรับชมครับเชฟขวดหัวครัวรังสรรค์เมนูครับ เราพบกันใหม่กับเมนูหน้าครับ